ไม้นี้ไม้สุดท้ายนะไม่ได้โดดนะ จมแล้ว ผมไม่ตกแล้ว ตกไปเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะรอดูดูดูผู้ใหญ่โดดน้ำ โดดเลย
สวัสดีครับผมเมกะบอยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาแต่ว่าที่ตกปลาผมไม่ต้องมันไม่ธรรมดาแน่นอน แต่จะเป็นที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันก็ยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ดูต้องลอง นี่วิธีใส่ เมื่อก่อนผมเด็กๆนะผมไม่มีเบ็ดอย่างนี้ให้ตกด้วยเป็นเบ็ดเบ็ดไม้ไผ่อะ ไทยประดิษฐ์อะ คิดว่าจะได้ไหมป่า ได้ได้ตกหรือคือว่า
ได้ตก
ได้ตกอีกอะ ไม่เคยได้สักรอบเลยป่า ไปเบี่ยงข้างนอกเปล่าได้กว้างๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้ ว้าว โธ่ ขนมปังโหลด หวานจังเลยตัวเล็กเนี่ย ถ้าไม่ได้นะโดดน้ำนะบอกก่อน ใส่ให้อันนี้ไหนลองดิลองดูหน่อยดิ ใส่ให้อันนี้เดี๋ยวลองลองตกมั่งดิ เอาจุ่มมันนั้นด้วยดิ จุ่มนะมันจะได้กลิ่น
หมดมันมันไม่มีกลิ่นหรอก
มี
แต่ก่อนมันมี
หรือมันลึกไปวะมันไม่มีทุ่นเปล่าเกี่ยววะ ถ้าได้โดนถีบตกน้ำเลยนะ
อืม จะยอมโดดน้ำไหม
ไม่โดดครับ มันหลุดอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ แบบไม่เฟี้ยวเลยอะ สงสัยต้องทำเอง
มาทำอะไรที่นี่ครับ มาทำอะไรที่นี่ครับ
ตกปลาครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
ไม่ได้ตัวหมดขนมปังไปครึ่งถุงแล้วครับ
อ๋อครับ ขาดจังเลย ดูดูดูวิธีการเหวี่ยงเบ็ดเขาครับ ตุ่มเรียบร้อย
ทำไมมันไม่จมอ่ะ ฮะ ทำไมขนมปังไม่จมอ่ะ
ก็มันหลุดไง
ไม่รู้
หลุด
ไม่หลุดเนี่ย
อ้าว ขนมปังปลอมไหมเนี่ย
ไปไหน ทำไมขนมปังไม่จมอ่ะ
ขนมปังปลอม ปลายอมโดดน้ำเถอะ ยอมโดดน้ำเถอะ
ทำไมมันไม่จมอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เขาบอกว่าปลาเยอะ
ขี้โม้จริงๆเลย เราน่ะ เรานี่มันก็ขี้โม้ ดูอีกเนี่ยคันไอ ไม้นี้ไม้สุดท้ายนะไม่ได้โดดนะ จมแล้ว ผมไม่ตกแล้ว ตกไปเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะรอดูดูดูผู้ใหญ่โดดน้ำ โดดเลย
สิบนาทีผ่านไป ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ใช่แต่ถ้าโดดอะไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะแล้วบ้านแล้วมาไกลนะเปียกกลับบ้านเลยนะ
ช่าง กลับบ้านเลยแต่กลับบ้าน
เอางั้นเหรอ
เอางั้น เดี๋ยวเราเตรียมมาอยู่เตรียมพร้อมแล้ว
เราไม่มีเสื้อผ้านะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ยังไงก็ต้องโดด
แล้วเปียกกลับบ้านไปเนี่ยนะบาปเลยนะ มันก็เริ่มมืดแล้วครับทุกคน อุ้ย โคนโคนทั้งนั้นเลย
จริงอ่ะ
เออ มีแต่โคลนอ่ะ โคลนดูด
ตรงนั้นมีอะไรปะ ฮะ
มีหอยตาปู
สายมีนี่ปะ โคนปะ
มีดิ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคน เนี่ยถ้าเด็กๆผมเล่นอย่างนี้นะมันเลียวในมือแม่สั่นเลียวในมือแม่สั่น ถ้าแม่รู้อะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเริ่มมืดแล้ว โอเคยังอะพอใจยังอะ